คือเราจะอัดคลิปตอนงานนะ
สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่อุทยาน แห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะคะ อยู่ที่บ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงค่ะ วันนี้ เรามา เที่ยวที่นี่นะคะ แต่ว่า ตั้งใจจะมาแช่ น้ำแบบ บ่อส่วนตัวนะคะ แต่ว่าบ่อส่วนตัวเต็มก็ จะมีแค่ บ่อรวมแล้วก็บ่อแช่เท้าที่เป็นบ่อฟรีนะคะ อยากให้ดูบรรยากาศค่ะ อ๋อ ค่าเข้าที่นี่นะคะ ก็คือ ผู้ใหญ่ ยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มีค่ารถยนต์ด้วยนะคะ สามสิบบาท เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็น บ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแช่ แบบแช่รวมนะคะ แช่ได้ทั้งตัวนะ แล้วก็อันนู้นเป็นบ่อแช่เท้า ที่นี่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปมากเลย มีร้านค้าสวัสดิการ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็นี่คือจุดลงทะเบียนค่ะ บ่อส่วนตัวจะมีอยู่ประมาณ ห้าห้องเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ดีกว่า โอ้ บ่อส่วนตัว นี่ค่ะ นี่ราคานะ ค่าแช่ส่วนตัว ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท เด็กยี่สิบบาท น้องบอกว่าตอนนี้เขาลด ปริมาณรอบลงนะคะ เหลือประมาณ สองถึงสาม ห้อง แล้วก็ ที่นี่มีทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ นี่ให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ให้เห็นประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมนู้นนะคะ ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์ อ่า ก็จะมีสองจุดนะคะ จุดที่อยู่ในตรงโซน น้ำพุร้อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ อ่า อ่างเก็บน้ำโป่งกระทิงค่ะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ชำระค่ากางเต็นท์นะคะ ถ้าชำระแล้วก็จะได้ใบเสร็จแล้วก็ธงสำหรับปักที่เต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราไป กางเต็นท์กันต่อนะคะ ไปค่ะ มีบ้านพักด้วยแต่เขาบอกเดือนหน้าเขาจะปรับปรุงอยู่ ไปใกล้ลานกางเต็นท์เลยนะเว้ย สุดเห็นไหมรถบ้านสุดๆ อืม ตรงนี้ต่อไปก็คงจะมีห้องน้ำให้แหละเพราะว่า อ๋อ มันไปถึงนู่นไงคุณ จริงมันก็เข้าไปเที่ยวได้แหละแต่ ชำระค่ากางเต็นท์ด้านบนแล้วนะคะ ก็ ลงมา หาที่กางเต็นท์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านล่างนะคะ เป็นลานหญ้า เห็นวิวน้ำด้วย แล้วก็ สวยเลย แต่ตอนนี้น้ำแห้ง แต่จะบอกว่ามันไกลห้องน้ำนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะมีเต็นท์ห้องน้ำ แต่ก็ บาง อ่า บางจุดมันอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ หรือจะไปเดินอาบน้ำมันก็ไกลไง เดี๋ยวเรารอ ให้นักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวแล้วก็แบบเช้าไปกลับแล้วเขากลับไปก่อน เดี๋ยวเราค่อย ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ตอนนี้ก็คือให้เห็นบรรยากาศก่อนนะคะว่า ลานด้านล่างเป็นแบบนี้เนาะ วันนี้ไม่เหงานะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย หญิงพีชเคยมาที่นี่นะคะ แต่ว่า ตอนนั้นก็คือมันเพิ่งซาโควิดใหม่ๆอ่ะ คนยังไม่เยอะ อ่า แล้วก็ จะทำคลิปนี่แหละ แต่ว่าไฟล์ภาพหาย อ่า ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจลองมาใหม่อีกรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา มารอชมบรรยากาศยามเย็นกันค่ะ กางเต็นท์แบบสบายๆนะคะ สไตล์หญิงพีชนะ ก็เป็น เต็นท์หลังคารถนะคะ เราจะกางตรงไหนก็ได้ที่อุทยานให้กางนะคะ ก็ ไม่เรื่องมาก เอาเต็นท์หลังคาขึ้นแล้วก็มีที่จอดทุกอย่างก็โอเคแล้ว ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะคะ มีจุดให้กางเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ก็จะมีจุดที่ใกล้ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ จุดที่ห่างไปจากห้องน้ำนะ จะเป็นแบบวิวธรรมชาติอะ ที่หญิงพิชถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะ แต่เราเลือกตรงนี้นะ เพราะว่า <laughs> ใกล้ห้องน้ำ <laughs> โอเค ก็เย็นแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวทำกับข้าวแล้ว แต่จริงๆก็ที่นี่เขามีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากเตรียมทำอะไรก็ อุดหนุนร้านก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เขิน วันนี้จะลองผงมารา ผงมาราที่ซื้อมา เอ๊ะ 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 ไม่ได้ออกทริปเดือนหนึ่งนี่งงงงงวยๆนะเนี่ย เอ๊ะ เธออยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่
ลองไปยืนอยู่คนเดียวลูก ตายเขาให้ปลาก็เลยลองไปยืนดูโอ้โหมันมาถึง หัวเลย ต้องรีบเก็บเลยขนาดไปยืนอยู่คนเดียวนะ ว้าวว้าวอยู่
กินข้าวลง
เอาไว้ขนม ขนมมาไหม
เอาป่ะ
ขนมไหมหรือจะ
ไปถ่ายไหนมา
เดินสำรวจไปเรื่อย
อืม นักท่องเที่ยวยังเยอะ วันนี้คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยเนาะ ที่นี่ก็ อยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆ เพราะว่า มัน มันก็เหมือนเป็นหนึ่งเดียวของที่ราชบุรีไหม
ที่เป็นอุทยานน่ะเหรอ
อ่าใช่
อืมไม่แน่ใจ
เออ นั่นแหละ มันก็ อาจจะไกลหน่อยเนาะ แต่ก็ <laughs> ถ้ามาช่วงหน้าหนาวอะน่าจะดี ดีกว่านี้ อ่า แล้วก็ถ้าใครชอบส่องนกนะที่นี่เขาบอกว่าเหมือนแบบมี นกหลายพันเลยนะ เนี่ยที่บิน บิน บินโชว์ตัวอยู่ แต่เรา ไม่ใช่สายส่องนกไง ก็ชมที่มันบินไปบินมาเนี่ยแหละ แล้วก็บางทีก็จะมีนกเป็ดน้ำมาด้วยนะ ต้องดูที่เพจของอุทยาน โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมกับข้าวก่อน ง่ายๆก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า บาร์บีคิวที่ห่างหาย โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนมืดๆไปเลย จ้า หมด ด้วยความ ยังไม่หมดซะทีเดียว นี่ <laughs> ไม่ ก็ ถือว่าชาวเราก็กินง่ายอยู่ง่ายดีเนาะ แล้วก็มืดมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำกันแล้ว ไม่รู้น้ำจะเย็นแค่ไหน ตอนที่นี่นะคะ ถ้าอยากจะแช่บ่อ <laughs> แช่น้ำบ่อรวมนะ ต้องรีบไปจองคิวนะคะ
บ่อแยก
เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด บ่อห้องส่วนตัว อืม เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกเปิดแค่ สองถึงสาม บ่อ สองถึงสาม ห้อง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ เราก็จะไปแช่ห้องสระรวม อืม แค่นี้ แล้วก็ไปที่อื่นกันต่อ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าสวัสดียามเช้านะคะ ก็เมื่อกี้เราไปลงทะเบียนเพื่อที่จะแช่บ่อน้ำน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าไม่ทันรอบแรกค่ะ ก็ ก็เลยเลือกเป็นแช่บ่อรวมนะคะ บ่อรวมเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงแหละ แล้วก็รอบละหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ก็คือเจ็ดโมงแปดโมงอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าที่นี่ตอนกลางคืนก็เย็นเอาเรื่องอยู่นะ อ่า ถ้าใครนะคะอยากจะมาแช่ ก็อาจจะเป็นรอบแรกเนี่ย อาจจะต้องมาแบบกางเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ก็คือเราก็มารอเวลาก็คือทำแพนเค้กกันแล้วก็ชงกาแฟ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบ่อรวมเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ขอดูให้เพื่อนๆดูกัน นี่แพนเค้กที่จะตีกันแทบตาย เพราะว่าแป้งหนาไป <laughs> โอเค จ้ะเอา ถูกแล้วมั้ง ต้นเจ้าหญิง
ไม่ใช่
อุ๊ยมีธงชาติด้วย
ต้องอะไร
สุดยอด <laughs> จะพูดว่าไง ให้ดูบรรยากาศดีกว่าไหมอะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เออ อู้น้ำแห้งมากเลย เฮ้ย อะไรนะ ต้นอะไรนะ ดอกอะไรนะ มะเม่าเหรอ หรือว่าไม่ใช่ มาอีกแล้ว ปริศนา ปริศนาท้าให้ทาย มะเม่าไหม ฮะ กระดูกไก่ ก้างปลา ที่ลังกาสา <laughs> ต้นอะไร อู้ธรรมชาตินะนี่ ถ้า มาช่วงที่น้ำเต็มตรงนี้นะ น่าจะสวยมากเลยอะค่ะ แล้วก็ ที่นี่นะ แบบ ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะเลยนะ <sighs> อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะขึ้นแล้ว ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมากางเต็นท์แช่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินทางไม่ยากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้เวลาไปแช่บ่อน้ำร้อนแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เขาบอกให้เราเตรียมตัวแช่ได้
อืม
โอ้บ้านพัก ที่นี่ก็มี หลายหลังอยู่เหมือนกันนะ ถ้านับดูนะ น่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ้านพัก ที่นี่เขาก็มีบ้านพักด้วยนะคะ แต่ว่า วันที่หญิงพิชมาเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าจะทำการ ปรับปรุงอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมานอนแบบบ้านพักก็ต้องถามที่เพจอุทยานก่อนนะ จะบอกว่าฝั่งเนี้ย ถ้าน้ำขึ้นเต็มๆเนี่ย ฝั่งเนี้ยน่าจะสวย ก็ตอนนี้น้ำมันน้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น ฝั่งทางนู้น ก็ยังเห็นน้ำอยู่ ก็จะได้บรรยากาศน้ำภูเขาเลยแบบนี้แหละ โอเค ไปเตรียมตัวกัน ได้เลิก ได้เวลาไปแช่น้ำร้อนแล้วล่ะ ไปค่ะ
มันร้อน
เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมบ่ออยู่นะคะ ระวังนะ เกาหลีเกาใจเลยเนี่ย น้ำนี่เขาก็ปล่อยลงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
น้ำอ่ะ เขาก็ปล่อยลงอันนี้ แล้วอย่างนี้ที่เราอาบกันทุกวันนี้เป็นน้ำแร่หรือเปล่า
น้ำเย็นธรรมดานี่แหละ
ไม่หมายถึงแบบว่ามันเป็นน้ำแร่หรือเปล่า
ดูสิ
อ่ะจิบพี่เขาก็เส้นค่ะเส้นค่ะ ไป อ่ะ รอแล้วนะ ดูแซกมา
เงียบ เงียบ คนขี่มอเตอร์ไซค์มันจะเหนื่อย เงียบไม่วัยรุ่นอะ ดัง วัยรุ่นมันผมนึกมันจะดังไงกลายหน้าเต็มผม เงียบ
เนี่ยไม่ได้
เออ ไปมองคนในภายนอกเว้ยโอ้โห ป้ายเปลี่ยนไปแล้วมั้งเนี่ยทำใหม่
ร้อนก็ไม่ไหวก็ถอดเสื้อ ทองเส้นตัวสิบบาทโผล่มา ไอ้ไอ้ร้านค้าข้างที่เขาไปรับของใช่ไหมเห็นปุ๊บแห่ก็มาช่วยกันส่งของช่วยกันยกของแบบแหมว่าเห็นทองเขาวิ่งเข้าใส่ ก็จะได้เผื่อแล้วเนี่ยอันนี้ไงเสียตัวจริงไงมีตังค์เดี๋ยวจะได้ค่าหน้า
เอ้ย
มันสูง
แช่ตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามเวลาเขาเป๊ะเลย น้ำร้อนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยให้ขาที่ตึงนะคะ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ
โดน
ใช่ เปลี่ยนรองเท้าไหม
เปลี่ยน
เออถุงใส่รองเท้าไปไว้ไหนวะ ถุงมือไม่เอาแล้วใช่ไหม
เหงาไม่ได้ฟัง
โอ้ย
ฮะ ภาพเหมือนโดนไง
ฮะ
ภาพเหมือนโดนเลย
สูงดีไหม
เออ
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ นี่นะคะ ที่นี่นะคะได้ อยู่ในกลุ่มมรดกโลกนะคะ เป็นกลุ่มป่าแก่งกระจานด้วยนะคะ นี่ ให้ดูนะ ป้ายสัญลักษณ์เขานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาธงที่เจ้าหน้าที่ให้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามากางเต็นท์ไปคืนเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหญิงพิชพาเที่ยวด้วยนะคะ อี พี นี้หญิงพิชไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ